หลังจากที่พระเอกนั้นเนี่ยนะครับเขานั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางแล้วก็เข้ามายังที่เขตแดนน้ำพุแห่งจิตวิญญาณไปได้สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมพระเอกเขานั้นก็ได้ทำการนั่งบ่มเพาะพลังแบบต่อไปในทันทีจนกระทั่งเขานั้นก็นั่งบ่มเพาะพลังไปเสร็จแล้วและพระเอกเนี่ยก็เลยได้เดินทางตามแผนที่ลับอันหนึ่งมาเป็นแผนที่ลับที่เขาก็เพิ่งจะได้รับมาเนี่ยนะครับจากพวกตระกูลฟางนั่นเองจนกระทั่งพระเอกเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่ณบริเวณหน้าผาแห่งหนึ่งและจากนั้นต่อมาพระเอกของเราเนี่ยเขาก็ยังได้เข้ามายังที่เขตแดนป่าแห่งหนึ่งไปอีกด้วยซึ่งมันนั้นก็เป็นดินแดนที่มีความสวยงามตระการตาเป็นอย่างมากทีเดียวเมื่อพระเอกได้เข้ามาและเขาก็ได้บอกต่อไปเลยนะครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันก็กลับเป็นสถานที่ที่ว่างเปล่าไปซะอย่างนั้นตอนแรกข้าเนี่ยก็กะนะว่ามันก็น่าจะมีพวกของวิเศษเป็นของดีได้ซ่อนอยู่ซะอีกเป็นเพราะว่านี่มันก็เป็นถึงแผนที่ลับจากพวกตระกูลฟางไปทั้งที่นะแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะมันก็ยังถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับการพักผ่อนไปเลยยังไงกันล่ะเป็นเพราะว่ามันก็ทั้งอบอุ่นแถมยังเป็นที่ที่สวยงามอีกด้วยข้าเนี่ยก็คิดไม่ถึงเลยนะว่าแม่นางฟางซือผู้นั้นนางเนี่ยก็จะมาพร้อมกับผู้ติดตามของนางไปด้วยเพื่อที่จะมาดักสกัดเล่นงานพวกเราไปซะได้ไม่ให้เรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงน้ำพุแห่งจิตวิญญาณที่ก็อยู่ในหุบเขาแห่งนี้ไปได้อย่างนั้นนะหรือและนางเนี่ยก็สามารถรับรู้ไปได้เช่นไรกันอย่างนั้นน่ะหรอว่าพวกเราเนี่ยก็มีแผนการตระกูลฉินของเราก็กะว่าจะเดินทางไปยังที่แห่งนั้นสักหน่อยหรือว่ามันเนี่ยก็อาจที่จะมีคนทรยศมันได้แอบแฝงอยู่ในตระกูลฉินของข้ามันก็เป็นไปได้นั่นเนี่ยไม่อย่างนั้นพวกนางเนี่ยก็คงจะไม่มีทางรับรู้ไปแน่ๆและข้าเนี่ยก็จะต้องกลับไปหาความจริงให้มันเจอให้จงได้ว่าข้อมูลของสำนักเรานั้นมันเนี่ยก็ได้รั่วไหลออกมาจากใครคนแน่กันล่ะแต่ทว่าตอนนี้ถึงข้าจะคิดเรื่องนี้ไปเนี่ยมันก็ยังคงจะคิดไม่ออกละนะและเดี๋ยวข้าเนี่ยก็ค่อยกลับไปสืบหาความจริงกันไปอีกทีนึงที่บ้านตระกูลฉินไปก็แล้วกันหรือว่าบางทีมันก็อาจที่จะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเรื่องเข้าใจผิดเฉยๆมันก็เท่านั้นถ้าหากว่าข้าได้มองในแง่ดีไปแล้วแล้วก็และจากนั้นนะครับผมแสงแดดมันนะก็เริ่มที่จะส่องลงมายังที่แห่งนี้ไปแล้วมันนะก็บ่งบอกได้เลยว่าในตอนนี้มันก็ได้ถึงยามรุ่งสางไปแล้วนั่นเองอีกด้วยพระเอกเขานั้นนะก็จึงได้มา สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างไปได้ว่าในถ้ำแห่งนี้นั้นมันนะครับก็จะได้มีรูปร่างที่มันก็เรียกได้ว่าแปลกประหลาดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวหรือว่าบางทีเขาเนี่ยก็อาจที่จะเดินทางมาถูกที่แล้วก็เป็นไปได้นะเพียงแค่ว่าเขานั้นก็ยังหาเบาะแสของพวกของวิเศษในถ้ำแห่งนี้ไม่เจอมันก็เท่านั้นและทันใดนั้นเองนะครับจู่ๆเนี่ยวิญญาณแห่งเทพสงครามของพระเอกเนี่ยก็จึงได้ปรากฏตัวออกมาในทันทีเลยและพระเอกเขาก็จึงได้ถามกับเทพสงครามต่อไปอีกว่าเจ้าออกมาที่นี่เนี่ยนะก็มีเรื่องอะไรกันอย่างนั้นนะหรอกล้อและทันใดนั้นเองนะครับผมมันก็ได้มีอาวุธวิเศษอันหนึ่งแต่พุ่งเข้ามาแล้วก็โจมตีใส่พระเอกไปในทันทีเลยนั่นเองทำให้พระเอกที่เขาได้เห็นก็ถึงกับต้องตกใจเป็นอย่างมากมันนะครับก็จะเป็นเงาวิเศษที่มันก็มีขนาดเรียกได้ว่าก็ใหญ่แบบสุดๆมันก็ได้ซัดเข้ามาโจมตีใส่พระเอกด้วยความที่ก็รุนแรงมากๆแต่ว่าเทพสงครามนั้นเขาก็ยังเป็นไฟได้เข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ป้องกันการโจมตีจากเงาวิเศษอันนี้เอาไว้ได้สำเร็จอีกนะครับพลังของมันนั้นก็มีมากมหาศาลจนเกินไปจนกระทั่งได้ทำให้วิญญาณเทพสงครามนั้นก็ถึงกับต้องก้าวเท้ากระเด็นถอยหลังกลับมาพระเอกที่เขานั้นได้ยืนดูอยู่ก็ถึงกับต้องอึ้งไปเช่นเดียวกันเขาก็พูดไปเลยนะครับว่าถ้าหากข้านั้นก็ไม่มีวิญญาณแห่งเทพสงครามได้มาอยู่ข้างกายข้าไปแล้วล่ะก็นะตัวข้าเนี่ยก็อาจที่จะต้องมาโดนเงาวิเศษอันนี้มันได้ฆ่าสังหารจนตายไปจริงๆก็เป็นไปได้และจากนั้นต่อมาจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามของพระเอกเนี่ยเขาก็ได้จัดการฟาดแล้วก็ทำลายเงาวิเศษอันนี้ลงไปได้สำเร็จอีกนั่นเองซึ่งทันใดนั้นนะครับพระเอกเขาเนี่ยก็ได้ลองทำการทดสอบแล้วก็ใช้พลังอันใหม่ที่เขาก็เพิ่งจะได้รับมาเมื่อตะกี้นี้นั่นเองนะครับพระเอกเขาก็ได้จัดการหวดดาบฟันเข้าไปที่ภูเขาลูกนี้ไปในทันทีเลยอีกด้วยในที่สุดดาบของพระเอกนั้นมันก็ได้ผ่าภูเขาออกมาได้สำเร็จจนได้กลายเป็นครึ่งซีกกันไปเลยทีเดียวเชียวนั่นเองต่อมานะครับพระเอกเขาก็ได้คิดในใจต่อไปอีกว่านี่มันก็เป็นอานุภาพที่เรียกได้ว่ารุนแรงเหลือประมาณเลยก็ว่าได้ข้าก็ฟันเข้าไปเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามันเนี่ยก็กลับสามารถทำลายภูเขาจนแบ่งเป็นสองซีกได้เลยอย่างนั้นน่ะหรือและนี่ข้าเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มฝึกฝนเคล็ดวิชาไปเองนั่นเนี่ยและมันก็ดูเหมือนกับว่าการเดินทางในครั้งนี้ของข้าเนี่ยนะ มันก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากเสียจริงและมันก็ได้เวลาแล้วละที่ข้าก็จะต้องเดินทางกลับไปที่ยังบ้านตระกูลฉินของข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าในตอนนี้นั้นศึกใหญ่เนี่ยมันก็คงที่จะใกล้มาถึงแบบเต็มทีซะแล้วละสิข้านะก็มีความหวังจริงๆว่าท่านพ่อของข้าเขาก็คงที่จะสามารถจัดเตรียมจัดหายาวิเศษไปจำนวนทั้งหมดถึง800เม็ดมาให้กับข้าผู้นี้ไปได้แล้วใช่หรือไม่กันล่ะและโดยสรุปแล้วนะครับผมก็คือภูเขาลูกนี้นั้นมันเนี่ยก็ได้มีของวิเศษที่มันได้ซ่อนอยู่ณที่แห่งนี้จริงๆซึ่งมันเนี่ยก็จะเป็นเงาอันที่ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปเมื่อตะกี้นี้นั่นเองแต่ทว่าในตอนนี้พระเอกเขานั้นก็ได้มาครอบครองรับพลังจากเงาอันนี้แบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยทำให้พระเอกเขาก็มีความสามารถในการที่จะใช้ดาบผ่าภูเขาได้เป็นครึ่งซีกเลยซึ่งในขณะที่พระเอกของเราเขานั้นก็กำลังยืนยิ้มดีใจเป็นอย่างมากไปอยู่แต่ว่าตัวเขาเองนั้นก็หารู้ไม่ว่ามันก็ได้มีชายคนหนึ่งที่เขานั้นก็กำลังแอบเฝ้าดูพระเอกไปอยู่จากที่มุมมืดในหุบเขาแห่งนี้และจากนั้นฉากต่อมานะครับเหล่าพวกผู้อาวุโสทั้งหลายในตระกูลชินของพระเอกเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มารวมตัวกันไปใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งพ่อของพระเอกเองเขาก็ได้พูดตอบเลยนะครับว่าเอาล่ะนะวันนี้ก็จะถือว่าเป็นการจบการประชุมเพียงแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันล่ะนะแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆดูเหมือนกับว่าเรื่องราวมันก็จะไม่ได้จบลงไปแบบง่ายๆซึ่งมันก็จึงได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในห้องนี้ไปซึ่งเขาก็จะเป็นศิษย์ตัวโกงอย่างไอ้เจ้าชินฉางกงนั่นเองเขาก็มายังที่แห่งนี้เพื่อที่จะมาถามไทยกับพ่อของพระเอกไปเลยนะครับว่าท่านหัวหน้าตระกูลพอดีว่าข้าเองเนี่ยนะก็มีเรื่องหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในใจไม่ว่าจะคิดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจไปได้เลยข้าก็อยากที่จะมารบกวนถามอะไรกับตัวท่านไปหน่อยถามด้วยตัวเองไปสักหน่อยนึงว่าทำไมกันล่ะฉินหนานบุตรชายของท่านนะเขานั้นก็ถึงได้มารับยาวิเศษไปเป็นจำนวนตั้ง500เม็ดกันไปเลยทีเดียวล่ะนะในขณะที่เหล่าศิษย์คนอื่นๆพวกเขาก็จะได้รับกันไปเพียงแค่คนละไม่ถึง10เม็ดต่อเดือนมันก็เท่านั้นและ500เม็ดเนี่ยมันก็นับว่าเป็นจำนวนถึงหลายเท่าตัวที่คนอื่นๆนั้นได้รับกันไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะหรอกหรือซึ่งลุงซีของพระเอกเองเขาก็ได้พูดต่อไป เลยนะครับว่าฉินฉางกงเจ้าก็เดินทางมาที่นี่เป็นเพราะว่าเรื่องนี้เองอย่างนั้นนะหรอกหรอเป็นเพราะว่าพอดีว่าสภาอาวุโสแห่งนี้นั้นเราก็ได้ลงนามกันเรียบร้อยแล้วล่ะนะว่าก็จะทำการมอบยาวิเศษ500เม็ดเหล่านี้ไปให้กับฉินหนานไปยังไงกันล่ะเขาก็เป็นลูกชายของท่านผู้นำตระกูลนะและตัวเจ้านั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาถามไถ่เรื่องนี้ที่สภาผู้อาวุโสอีกต่อไปแล้วล่ะเพราะต่อให้เจ้านั้นถามต่อไปแต่ผลลัพธ์ที่ตัวเจ้าจะได้รับกลับไปเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอกเป็นเพราะว่ายังไงซะคำตัดสินจากสภาแห่งนี้มันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสิ้นสุดเสมอซึ่งไอ้เจ้าฉินฉางกงมันนั้นก็จึงได้พูดต่อไปเลยว่าเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้นนะหรอท่านลุงแต่ทว่าเราผู้คนต่างๆในตระกูลตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็เริ่มพูดคุยและนินทากันไปแล้วนะพวกเขานั้นก็มีความไม่พอใจแบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถ้าหากว่าท่านผู้นำตระกูลนั้นไม่ยอมไปอธิบายเรื่องนี้ให้กับพวกเขาฟังไปด้วยตัวเองแล้วล่ะก็ว่าท่านก็ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรข้าเนี่ยก็เกรงเลยนะว่ามันก็อาจที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาภายในตระกูลฉินของพวกเราก็เป็นไปได้เลยละพ่อของพระเอกนะครับเขาก็จึงได้ตอบไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ได้เหตุผลนะหรือมันก็คือว่าข้าผู้นี้นั้นก็จะยอมเสียสละทรัพยากรในการบ่มเพาะพลังของตนเองไปให้กับลูกชายเลยก็ได้ฉินฉางกงเขาก็จึงได้ตอบกลับว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะที่อุตส่าห์ยอมอธิบายความจริงให้กับข้านั้นก็ได้เข้าใจแล้วก็กระจ่างไปสิ่งมันก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าไอ้เจ้าพวกตัวโกงทั้งหลายนั้นเขานะก็จะไม่พอใจต่อเรื่องนี้ไปอยู่ดีเลยนั่นเองอาจารย์ตัวโกงนั้นเขาก็เลยได้บอกแบบต่อไปอีกเลยนะครับว่าท่านหัวหน้าตระกูลท่านนะก็ถือได้เลยนะว่าก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มีความแข็งแกร่งแบบมากที่สุดของตระกูลฉินของพวกเราเลยก็ว่าได้ท่านที่ก็เป็นที่พึ่งพาของพวกเราแบบเสมอมาเนี่ยนะแต่จู่ๆก็จะยอมมาเสียสละยาวิเศษเป็นจำนวนมากมายถึงขนาดนั้นไปให้กับลูกชายสุดที่รักและถ้าหากว่าท่านทำเช่นนั้นไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวท่านแล้วได้กลายเป็นคนอ่อนแอขึ้นมาล่ะจะทำเช่นไรกันต่อไปดีท่านนั้นก็คงที่จะไม่สามารถดูแลและก็ปกป้องตระกูลฉินแห่งนี้ของพวกเราไปได้อีกต่อไปแล้วใช่หรือไม่กันล่ะถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอถามว่าท่านเองเนี่ยนะก็ยังมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นผู้นำของตระกูลฉินอีกต่อไปอย่างนั้นนะหรือซึ่งต่อมามันก็ได้มีเหล่าผู้อาวุโสบางส่วนพวกเขานะครับก็ได้เห็นด้วยกับปรมาจารย์ตัวโกงเช่นกันเขาก็ได้พูดต่อไปเลยว่าพ่อของพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ นำยาวิเศษเป็นจำนวนมากไปมอบให้กับพระเอกของเราเลยแม้แต่น้อยเป็นเพราะว่าถ้าหากตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้ขาดยาวิเศษไป500เม็ดแล้วล่ะก็มันก็จะเท่ากับว่าเขาได้สูญเสียระดับการบ่มเพาะพลังไปมากมายเลยทีเดียวก็จะอ่อนกำลังลงอ่อนแอลงไปเป็นอย่างมากเป็นเพราะว่าระดับความแข็งแกร่งนั้นมันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเพียงแค่การบ่มเพาะพลังของเขาไปมันก็เท่านั้นเองเพราะว่ามันก็จะไม่ได้มียาวิเศษที่มาช่วยแบ่งเบาภาระและเพิ่มพลังให้เขาอีกต่อไปแล้วซึ่งก็ถือได้เลยว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากเอาการเลยสำหรับพ่อพระเอกซึ่งที่อาจารย์ตัวโกงเขาก็ได้พูดไปแบบนั้นมันนะครับก็จะเป็นแผนการของพวกอาจารย์ตัวโกงเองพวกเขานั้นก็มีความต้องการที่ก็จะมายึดอำนาจยึดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลคืนไปจากพ่อพระเอกของเรานั่นเองอาจารย์ตัวโกงเขานั้นก็จึงได้พูดต่อไปเลยว่าถ้าอย่างนั้นท่านหัวหน้าตระกูลถ้าหากว่าท่านยืนยันที่จะส่งมอบยาวิเศษไปให้กับลูกชายแล้วล่ะก็นะข้าเองเนี่ยก็หวังนะว่าท่านก็คงที่จะรู้ตัวว่าตนเองก็จะต้องทำเช่นไรต่อไปท่านเนี่ยนะถ้าหากว่าไม่ยอมเสียสละตำแหน่งผู้นำตระกูลไปแล้วล่ะก็ข้าเองก็เชื่อมั่นว่ามันนั้นก็จะย่อมมีเหล่าผู้คนเป็นจำนวนมากในสำนักที่เขาก็จะต้องมาเกิดความไม่พอใจขึ้นแบบเยอะแยะมากมายแน่ๆพ่อของพระเอกเขานั้นก็จึงได้ตอบต่อไปอีกเลยว่าถ้าหากว่าข้านะไม่ออกจากตำแหน่งนี้ล่ะแล้วเจ้าจะทำเช่นไรข้านะก็จะไม่ยอมออกจากตำแหน่งหัวหน้าตระกูลแห่งนี้ไปแบบโดยง่ายไปอย่างแน่นอนซึ่งต่อมานะครับอาจารย์ตัวโกงเขาก็จึงได้พูดต่อไปอีกเลยว่าความเย่อหยิ่งเนี่ยนะแล้วก็ทะนงตนของท่านนั่นแหละเห็นแก่ตัวแบบนี้มันก็จะนำพาให้ตระกูลฉินของพวกเรานั้นได้ประสบพบเจอไปกับจุดจบเจ้าจะพาเราไปเจอกับความเสี่ยงและก็ภัยอันตรายไปได้ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนหรือถ้าหากว่าจะให้ข้าพูดให้ถูกเนี่ยมันก็คือว่าข้าเองเนี่ยนะก็มีข้อเสนออย่างหนึ่งที่ก็จะมาให้ท่านพิจารณาไปด้วยเช่นเดียวกันท่านเนี่ยนะก็ไม่มีความจำเป็นที่ก็จะต้องออกจากตำแหน่งหัวหน้าตระกูลไปก็ได้ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นสามารถที่จะหาตัวแทนที่ก็มีความเหมาะสมมากยิ่งกว่าตัวท่านไปได้แล้วล่ะก็ถ้าคนคนนั้นเขาก็จะมีระดับความแข็งแกร่งที่มากเพียงพอและก็สามารถได้การยอมรับไปจากสภาผู้อาวุโสแห่งนี้ไปแล้วล่ะก็นะตัวท่านเองก็สามารถที่จะยกและก็ส่งมอบตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลไปให้กับชายคนนั้นไปเลยก็ว่าได้อีกด้วยซึ่งโดยสรุปนะครับผมก็คือปรมาจารย์ตัวโกงแกก็มีความต้องการจะหมายความเลยว่าอยากให้พระเอกของเรานั้นได้มาท้าประลองแล้วก็ต่อสู้ไปเลยกับลูกชายของเขาไปนั่นแหละนะครับผมมาดูกันเลยว่าใคร ก็จะเป็นฝ่ายมีความเหมาะสมมากกว่าที่จะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของตระกูลฉินคนใหม่ไปกันแน่เลยนั่นเองและจากนั้นนะครับฉากก็ตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระเอกของเราเขานั้นก็ได้เดินทางจนกระทั่งได้กลับมาถึงที่บ้านตระกูลฉินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เลยได้ทำให้พระเอกเขานั้นก็ถึงกับต้องเกิดความประหลาดใจไม่น้อยเป็นเพราะว่าทุกคนในสำนักนั้นก็ได้มองพระเอกด้วยสายตาที่มันก็แปลกๆทำให้พระเอกที่เดิมทีเขานะก็เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วพระเอกนะครับจึงรู้ได้ในทันทีว่าที่แท้เนี่ยเรื่องที่พระเอกได้ไปร้องขอกับพ่อของเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้มันก็จะต้องสำเร็จไปแล้วแน่ๆในที่สุดพ่อของเขานั้นก็สามารถที่จะจัดเตรียมยาวิเศษมาให้กับพระเอกได้แล้วเป็นจำนวนทั้งหมด500เม็ดมันก็จึงได้ทำให้มีเหล่าผู้คนในตระกูลฉินเป็นจำนวนหนึ่งที่พวกเขานั้นก็มีความไม่พอใจต่อตัวพระเอกแบบเยอะมากๆเป็นเพราะว่าพวกเขาเองก็ได้คิดว่าพระเอกเนี่ยไม่มีความคู่ควรเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าแท้ๆเลยแต่ทว่าก็กลับมาได้รับยาวิเศษที่มันก็เป็นของมีค่าแบบเยอะแยะมากมายไปตั้งขนาดนั้นพระเอกเนี่ยก็มีพอเป็นหัวหน้าตระกูลก็เท่านั้นเองทำไมก็ถึงได้มารับสิทธิพิเศษที่มันก็เยอะแยะแบบมากมายถึงเพียงนี้ได้กันล่ะซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเป็นเพราะว่าเขานั้นก็มีหน้าที่เพียงแค่อย่างเดียวก็คือการพิสูจน์ให้กับทุกคนในตระกูลฉินนั้นก็ได้เห็นกันไปเลยนะครับว่าเขานี่แหละที่ก็มีความคู่ควรแบบมากที่สุดแล้วกับการที่ก็จะได้ขึ้นมาครองตำแหน่งของผู้นำตระกูลคนต่อไปอีกเลยนั่นเองและจากนั้นเมื่อพระเอกเขาก็ได้เข้ามาด้านในก็จึงได้เข้ามาพบกับท่านลุงของเขาไปใหม่อีกครั้งลุงก็เลยได้บอกกับพระเอกไปเลยนะครับผมว่าฉินหนานนี่เจ้านะก็เดินทางกลับมาจากน้ำพุแห่งจิตวิญญาณไปอย่างนั้นแล้วนะหรอกหรอและในตอนนี้เองมันเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาในตระกูลของพวกเราแล้วละแต่ทว่าก่อนที่ข้านั้นจะได้บอกข่าวกับเจ้าไปเจ้าเนี่ยก็จงเข้าไปกินยาวิเศษทั้งหมด500เม็ดที่ข้ากับพ่อของเจ้านั้นก็ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับเจ้าไปเรียบร้อยแล้วละพระเอกของเราเขานั้นก็ไม่รอช้ารีบเร่งแล้วก็เข้าไปกินยาทั้งหมดแบบเข้าไปในทันทีเขาก็ได้พูดต่อไปอีกเลยว่าข้าก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะท่านลุงแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่ท่านได้พูดก่อนหน้านี้เนี่ยนะมันก็คือเรื่องอะไรกันอย่างนั้นนะหรอกหรือแล้วทำไมท่านพ่อของข้านะก็ถึงไม่ได้อยู่ที่นี่กับท่านลุงไปด้วยล่ะลุงเขาก็จึงได้ตอบต่อไป ว่าเรื่องใหญ่ที่ตัวข้านั้นก็ได้บอกกับเจ้าไปเนี่ยมันก็คือเรื่องของพ่อเจ้ายังไงกันล่ะฉินหนานซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้อยู่ที่สภาของผู้อาวุโสอีกด้วยมันเนี่ยก็กำลังมีเรื่องบางอย่างที่เป็นความขัดแย้งที่มันก็ดุเดือดเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้เป็นเพราะว่าการที่เขานั้นได้นำยาวิเศษมาให้กับเจ้านั่นแหละมันก็เลยทำให้มีเรื่องแบบนี้ได้เกิดขึ้นพ่อของเจ้านะก็ได้เจอกับปัญหาที่มันก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วละและอีกอย่างหนึ่งนะฉินหนานตอนนี้พ่อเจ้านั้นก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าของตระกูลฉินของพวกเราอีกต่อไปแล้วยังไงกันล่ะพระเอกที่เขาก็ได้ฟังไปนั้นก็มีความตกใจแบบเล็กน้อยเป็นเพราะว่าพ่อของเขานั้นก็มีระดับความแข็งแกร่งที่เรียกได้ว่ามันก็สูงมากพระเอกเขาก็คาดคิดไม่ถึงว่ามันก็จะมีใครด้วยอย่างนั้นนะหรือที่ก็กล้ามาท้าทายอำนาจของพ่อพระเอกไปและทันใดนั้นเองพระเอกของเราเขาก็จึงได้ทำการระเบิดพลังแห่งความโกรธแค้นให้มันได้ออกมามันก็จะเป็นพลังในระดับขั้นเทพระเบิดออกมาจนกระทั่งได้ทำให้ท่านลุงที่เขานั้นก็กำลังที่จะเดินออกไปจากที่แห่งนี้โดยความโมโหเขานั้นก็ถึงกับต้องมาตกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเขาก็พูดต่อไปเลยนะครับผมว่าฉินหนานนี่เจ้านะก็ไปทำอะไรมากันทำไมระดับพลังของเจ้าเนี่ยมันก็ถึงได้สูงเพิ่มขึ้นมาแบบมากมายมหาศาลได้เช่นนี้กันล่ะก็จะจบกันไปก่อนนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบทุกคนก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับและสำหรับวิดีโอนี้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม